ตกกังวล นะครับค่อยๆปล่อยวางถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่อยๆปล่อยวางลืมเสียเถอะพอทนได้ดร.ไมล์บอกลืมเสียเถอะพอทนได้ นะครับมันก็จะทำให้อารมณ์เราเย็นลงเย็นลงนะ
ครับผม
เอาใจช่วยคุณสันนะ
ครับผมคำถามอาจารย์อย่างนะครับ
ครับผม
เทพและสือเอียะกับพระนารายณ์อะครับ
อืม
ที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เนี่ยครับ
ครับ
เราสามารถบูชาพร้อมกันได้ไหมครับ
ได้ครับได้เช่นบางคนนั้นนะครับมีความเชื่ออันแรงกล้าต่อศรัทธาขององค์เทพทางสายจีนก็สามารถที่จะบูชาไทสวยเอียะถ้าบางท่านที่บูชาองค์เทพอินเดียอยู่แล้วก็บูชาพระนารายณ์หรือจะบูชาทั้งสององค์ก็ได้นะครับ นะครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับให้
ไม่เป็นไรครับแต่เป็นถือว่าเป็นเทพคนละสายกันนะสายจีนกับสายอินเดียนะครับ แต่เวลาที่บูชานั้นต้องแยกส่วนให้ดีนะครับ
แล้วระดับที่จะวางนี่คืออยู่ระดับเดียวกันหรือเปล่าครับ
ระดับเดียวกันครับเป็นเทพ
ระดับเดียวกันใช่ไหม
ระดับเดียวกันแต่องค์พระนารายณ์นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตรีมูรตินั้นจะต้องนะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็องค์ส่วนจะเป็นองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะก็ต้องลดหลั่งลดหลั่งกันลงมาแล้วก็พระต้องแยกไปอีกต่างหาก
อ๋อ
นะครับ
ก็และอะไรต่ำสุดครับโทษนะครับ
คงจะระดับเดียวกันฮะ
อะไรที่จะวางไว้
เทพระดับเดียวกันแต่ว่าลดหลั่งอาจจะนะครับพระนารายณ์สูงกว่าหน่อยอย่างเงี้ยนะฮะ
ต่ำ อ๋อพระนารายณ์สูงแล้วก็มาเป็นพระเอียแล้วก็ถ้าจะมีพระพระพุทธรูปก็เอาไว้ต่ำออกมาหน่อยใช่ไหมครับ
ครับ เพราะพระนารายณ์ท่านถือว่าเป็นมหาเทพนะฮะเป็นมหาเทพส่วนไท้ส่วยเอี๊ยะนั้นท่านเป็นเทพ ลองรองลงมานะครับ
อ๋อครับผม
ครับ
โอเคครับในกระจายและสุขภาพด้วยนะครับ
เช่นเดียวกันนะคุณสัน
ครับผม
นมัสการ
สวัสดีครับผม
ครับคุณสันนี่เป็นญาติธรรมแฟนคลับของดร.ไมล์ตัวจริงเสียงจริงส่งข้อความมาถ้าโทรไม่ติดก็ส่งมานะครับทุกวันนะครับเสมอต้นเสมอปลายเสมอมาและตลอดไปคุณสันต้องขอขอบคุณมากเลยทีเดียวส่งข้อความดีๆมาทุกวันเลยนะครับรวมถึงคุณกล้าจากสกลนครด้วยดูรายการนี้ทั้งครอบครัวคุณจันจากหัวหินด้วยนะครับบอกน้องกันเดี๋ยวกำลังจะถ่ายรูปน้องกันนะครับ ส่งกลับมาให้ดร.ไมล์ดูด้วยน้องกันวัยแค่ขวบกว่าๆเองต้องดูรายการของดร.ไมล์ทุกวัน นะครับไม่ดูร้องไห้เลยตั้งเวลาปลุกตัวเองตื่นขึ้นมาดูรายการถ้าวันไหนไม่ได้ดูคุณแม่ต้องถ่ายคลิปไว้ในมือถือเพื่อจะเปิดให้น้องกันดูไม่งั้นไม่ทานข้าวเลยนะครับน้องกันก็นะครับโตวันโตคืนนะลูกนะ เอาละครับตอนนี้ญาติธรรมรอสายอยู่นะครับศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้า นมัสการสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับคุณเนติ
ครับ
ไม่ได้คุยกันหลายวันเลย
ครับผม
เป็นยังไงครับวันนี้มีอะไรเล่าสู่กันฟังธรรมะดี
ครับมีครับ
ๆยินดีครับ
ผู้ฆ่าความโกรธได้ผู้นั้นย่อมอยู่เป็นสุขครับ
ผู้ที่ละความโกรธได้
คือผู้ที่อยู่คือผู้ที่ได้รับความสุขที่สุดครับ
ผู้นั้น อ๋อใช่ใช่ โกรธคือโง่โมโหคือบ้า ไม่โกรธไม่โง่เราก็ไม่นะไม่โมโหแล้วก็ไม่บ้า
ครับ
นะ เวลาใครมายั่วให้เราโมโหคุณเนติเคยโมโหสูงสุดแล้วทำยังไงครับเวลาที่โมโห โมโหมากที่สุด
ก็จะ หยุดนิ่งอะครับแล้วก็จะไม่โต้คารมอะครับ
ไม่โต้คารม
ใช่ครับ
เคยแบบเหมือนกับบางทีตั้งสติไม่ได้เคยแบบโมโมโหสุดๆแล้วแบบเหมือนเสียรังวัดเลยไหมเหมือนแบบไม่รู้จะทำยังไงดี
ใช่ครับก็จะ ก็จะหงุดหงิดแต่ว่าคือจะไม่ไม่ไประบายอารมณ์กับเขาอะครับ
ดร.ไมล์จำได้ว่าครั้งหนึ่งที่เดินทางไปต่างประเทศนะครับบนไฟล์บินของต่างประเทศนั้นเรื่องของมารยาท มารยาทคนไทยนั้นจะถือว่าดีที่สุดในโลกก็ว่าได้สายการบินที่เคยนั่งมาเยอะ มานั่งการบินไทยผมว่าบางคนเขาบอกว่าการบินไทยอย่างนู้นอย่างนี้แต่ผมถือว่าการบินไทยนั้นมารยาทดีที่สุดต้องขอปรบมือและก็ขอให้รักษาระดับไว้เรื่องของรอยยิ้มบริการ บริการของแอร์โฮสเตสก็ดีเมืองนอกนั้นเขาเวลาเสิร์ฟอาหารรู้สึกจะไม่ค่อยจะอ่อนหัวอ่อนโยนเหมือนอย่างคนไทย นะครับไปเจอนักบวชท่านหนึ่งที่ท่านโดยสารที่จะไปปฏิบัติธรรมปรากฏว่าเจอนักบวชที่น็อตหลุดเลย
ครับ
นักบวชนี่คือต้องทานอาหารเฉพาะอยู่แล้วก็คือมังสวิรัติ ปรากฏว่าแอร์โฮสเตสนั้นก็ไปหยิบเอาเป็นเนื้อมาให้ทาน ก็สื่อสารภาษากัน ปรากฏว่านักบวชต้องการจะเปลี่ยน เนื้อนั้นไม่ทานเพราะว่าทานไม่ได้ เป็นมังสวิรัติ
ครับ
ก็มีการถกเถียงกันนะครับบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้ปรากฏว่านักบวช ตบโต๊ะเลย <laughs> เขาจะมีโต๊ะที่วางลงมานะฮะตบโต๊ะเลย แล้วก็พูด ประโยคนึงบอกว่า shut up เลย หุบปากนะ <laughs> อะไรทุกคนก็อยู่ข้างๆก็หันมามองดร.ไมล์อยู่ในเหตุการณ์ก็มีความรู้สึกโอ้แบบ มีความรู้สึกว่าแหมถ้าเป็นคนไทยด้วยกันคงจะบอกว่าโอ้ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ
ครับ
นะครับอย่างนี้ก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นการรักษาอารมณ์ที่ดีเป็นสิ่งที่จะต้องค่อยๆเรียนรู้และอดทนไว้นะครับ
ครับ
คุณเน
อาจารย์
คุณเนติมีอะไรให้อาจารย์รับใช้
อาจารย์ครับเมื่อวานนี้คือผมไป เสริมบารมีสวดโซฮามาครับ
สวดโซฮา
ใช่ครับ
ที่ไหนเอ่ย
ที่เอ่อ อยุธยาครับ
อ๋อดีฮะดี
ครับผมแล้วคือตอนที่โซฮาอัญเชิญของ องค์พ่อพระพิฆเนศนะครับผมคือมันหนักหนักศีรษะอาจารย์แต่ว่าผม ยังไงผมก็ผมไม่รู้เป็นอะไรครับ
นั่นหมายถึงว่าคุณเนติทุกครั้งจำไว้เลยนะครับเวลามีการสวดโซฮา อักขระของการสวดโซฮาคือการ นะครับเขาเรียกว่าการปรารถนาไว้ซึ่งการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือสวดอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ปกป้องตัวเรานั้นท่านลงมาสาธุการด้วยกับบทสวด เวลาเราสวดเราโน้มนำเราพูดถึงองค์เทพองค์ใดก็ตามทีถ้าเรามีจิตที่สัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นได้เราจะมีความรู้สึกเช่นขนลุก หูอื้อ
ใช่ครับ
นะครับหูอื้อเหมือนหูอยู่ๆหูก้องต้องกลืนน้ำลายหูอื้อเหมือนเราขึ้นที่สูง หรือบางคนเกิดปรากฏการณ์คือเหมือนกับคุยโทรศัพท์มือถือเยอะๆเหมือนกับคลื่นมันผ่านสมอง ปวดหัวข้างเดียวก็มีบางคนปวดกลางกระหมับ บางคนปวดกลางกระหม่อมก็มี นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นอาการที่เกี่ยวข้องกับการที่ติดต่อได้สื่อสารบางอย่างได้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับผม อ๋อครับ ครับแต่ว่าทางเจ้าพิธีเขาให้อ่าเป็นถ้วยกะลาครับอาจารย์แล้วก็จะใส่
นะครับ
กะลาบูนะก็จุดไฟให้ผมไปถวายไฟด้วยครับ
อ๋อนั่นเขาเรียกฮารตี
อ๋อครับ
ดีมากพิธีทางอินเดียโบราณนั้นนะครับขาดไม่ได้คือการอารตี เวลาเราเอาตะเกียงอารตีไปนะครับเราก็วน วนเสร็จปุ๊บวางตะเกียงลงนะครับเมื่อถวายองค์ท่านเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ฝ่ามือเราทั้งสองฝ่ามือ นะครับ
ครับ
โบกไปที่นะครับ
ใบหน้าใบหน้าใช่ไหมฮะ
ไฟโบกเข้าหาตัวเอง
อ๋อใช่ครับ
นะครับโบกเข้าหาตัวเองสามครั้งนะครับแล้วก็หรือจะเอาเปลวไฟนั้นนะครับมาอังที่
ครับ
หน้าผากของเรา ถือเป็นการรับรังสีจากเทพ
ครับ อ๋อครับผม
คนอินเดียจะสอนลูกสอนหลานสอนทุกคนว่า สำคัญเวลาที่บูชาต้องบูชาไฟด้วยเสมอ
ครับอาจารย์แล้ว เจ้าพิธีเขาเขาพูดเป็นภาษาอินเดียคือเขาพูดอะไรผมไม่แน่ใจตอนที่เขาเอาเอาไฟมาเชิญให้ผมอะครับผมฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อ อาจจะเป็นภาษา เวลาเราไปตามตำหนักทรงเขาเรียกมีภาษานะครับภาษาทางจิต เป็นภาษาซึ่งบางทีเราได้เคยพาผู้เชี่ยวชาญภาษาอินเดียไปนั่งฟังปรากฏว่าสิ่งที่เขาพูดมาไม่ใช่ภาษาอินเดีย
ครับ อ๋อครับ
อินเดีย ในประเทศอินเดียก็มีหลากหลายภาษา
อ๋อครับ
เป็นเกือบร้อยภาษาเหนือก็พูดอีกแบบนึงใต้ก็พูดอีกแบบคนเหนือกับคนใต้บางทีพูดกันไม่เข้าไม่เข้าใจก็มีที่อินเดีย
ครับ
อินเดียเป็นแหล่งที่รวมภาษา แต่เมื่อนำผู้เชี่ยวชาญไปนั่งฟังเขาที่เขาบอกว่า
ครับ
องค์เทพอินเดีย อยู่ พูดออกมาแล้วสนทนาคนอินเดียไม่รู้เรื่องเลย อันนั้นเราจึงได้บอกว่าเป็นภาษาจิต
ครับ
นะครับที่ทางบางทีร่างทรงเขาพูดกันโต้ตอบกันนะครับ
ครับ
แต่ ความเป็นได้นั้นไม่ว่าจะสื่อภาษาอะไรนั้น
ครับ
สำคัญอยู่อย่างหนึ่งคือหนึ่ง เราสามารถสื่อกับสิ่งเหล่านั้นได้ไหม
ครับผม
เช่นเรามีปฏิกิริยาทางร่างกายหรือไม่สองพิธีกรรมดังกล่าวนั้นเรียกร้องเงินเราหรือไม่
ครับ
ถ้าเรียกร้องให้เราเสียสตุ้งสตางค์พึงสังวรไว้ว่าดร.ไมล์เตือนเอาไว้ว่า
ครับ
ตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
อาจารย์ครับถ้าถ้าผมอ่าผมไม่ปล่อยจิตอย่างเงี้ยเวลาผมไปสวดโซฮาบ่อยๆเงี้ยคือจะเป็นอะไรไหมฮะ
นะครับ
บางท่านท่านก็บอกว่าให้ปล่อยจิตแล้วให้คือให้ออกไปทำ ทำพิธีข้างหน้าครับแต่ผมคือผมไม่เคยทำเลยครับ
การปล่อยจิตนั้นนะครับ
แต่ผม
การปล่อยจิตนั้นต้องดูให้ดีบางครั้งการปล่อยจิตก็เป็นอันตรายต่อตัวเรา
ครับ
นะครับจิตเราจะมีเขาเรียกมี defense มีการ protect เราอยู่แล้ว จิตของเราสังเกตเวลาเราไปในสถานที่ที่มันแปลก สถานที่ที่มันรู้สึกว่ามันปลอดภัยเราจะมีความรู้สึกว่าอยู่ได้นานๆบางสถานที่เราไปแล้วเราอยากกลับบ้านเลยก็มี
ครับ ครับ
บางสถานที่ไปแล้วรู้สึกร้อนๆทั้งๆที่อากาศก็ไม่ได้ร้อนอะไรแต่เรามีความรู้สึกว่าไม่อยากอยู่นาน
ครับ
อันนี้คืออาการทางนะครับจิตของเราโดยเฉพาะผู้ที่ปฏิบัติมา
ครับ
อย่างเช่นเราไปปฏิบัติมาอย่างถูกต้องพอเราเข้าไปในที่ผิดที่ผิดทางเราจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยสบายกายอยากจะกลับเร็วๆอ่าก็
อ๋อครับผม แต่ถ้าผมไปเวลามีสวดโซฮาทุกครั้งคือผมอยากจะอยู่นานๆมากเลยครับเป็นไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ
อ่านั่นแสดงว่าเราสัมผัส
ไม่อยากกลับเลย
เราสัมผัสก็ได้ว่าที่ตรงนี้เป็นที่ที่เราอยู่แล้วปลอดภัยนะ นะครับมันก็คือมันจะไม่ร่างกายจะไม่ defend จิตของเราก็จะไม่ defend คือไม่
ครับ
นะครับไม่มีกลวิธานป้องกันตัวเองออกมา
อาจารย์ครับคือวันนี้ผมอยากจะดูว่าผมบารมีเป็นยังไงบ้างครับ
ยินดีครับ
ครับวันที่สองมิถุนายนสองหนึ่งครับ
สองมิถุนายนสองห้าสองหนึ่งวันอะไรเอ่ย
วันศุกร์เวลาตีสองครับ
วันศุกร์ ตีสองนะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณเนติ
ครับใบที่ สิบเก้าจากขวาครับ
สิบเก้าจากขวานะหนึ่ง
ใช่ครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า คุณเนติครับ
ครับ
บารมีต้องช่วงนี้คุณเนติจะต้องนะครับช่วงนี้กินเจหรือเปล่าเอ่ย
ก็ทานอยู่ทุกมื้อเลยฮะ
ทานอยู่ทุกมื้อนะ
ครับ
มีความสุขปลอดโปร่งโล่งสบายขึ้น
ใช่ครับ
ไม่ติดยึดอะไรเลยเสื้อผ้าเห็นไหมไม่มีเลยเหลือกางเกงตัวเดียว
ครับ
อยู่ไปแบบนะครับเขาเรียกว่าไม่อยากไม่ยินดียินร้ายอะไรไม่อยากได้ไม่อยากเป็น นะครับพยายามที่จะรักษาอารมณ์ตัวเองช่วงนี้ถือว่านะครับจิตใจปลอดปลอดโปร่งโล่งสบายบารมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
สามารถเก็บเหรียญได้มากขึ้นแล้วตอนนี้
ครับผม
คุณจะสังเกตว่าร่างกายนั้นมีมัสโซหมายถึงมีมัดกล้ามนั่นเองหมายถึงคนเวลาออกกำลังกายก็จะมีมัดกล้าม
ครับ
บารมีที่คุณสะสมไว้มันเป็นพลังภายในร่างกายของคุณคือพลังจิตที่เข้มแข็งขึ้นนะ
ครับ
อ่าเอาใจช่วยนะ
ขอบคุณมากนะครับอาจารย์
ขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นมัสการพักสักครู่หนึ่งนะครับเราจะไปรับสายโทรศัพท์ที่ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สามเรื่องราวของการบูชาขนมลาดูขนมดวงดีสื่อองค์พระพิฆเนศหนึ่งเดียวในประเทศไทย เราถือว่าเป็นขนมที่สามารถจะเข้าถึงและสื่อสารกับองค์พระพิฆเนศขนมที่องค์พระพิฆเนศโปรดปรานที่สุดหนึ่งในนั้นก็คือลาดู ต้นตำรับอินเดียโบราณแท้ๆรักษารับรองสูตรโดยดรไมล์ผู้นำเข้าสูตรนี้จากประเทศอินเดียของแท้ต้องมีสติ๊กเกอร์ทองคำ As Seen on Tarot ที วี เท่านั้น บูชาลาดูนะครับจุดธูปกำยาน หนึ่งพัน ดอกยังไม่เท่าได้มีโอกาสถวายขนมลาดูขนมดวงดีสื่อองค์พระพิฆเนศท่านจะดลบันดาลความสำเร็จให้กับคุณบูชาเพียงกล่องละสามร้อยสี่สิบแปดบาทจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศสดใหม่ทุกวันของแท้ต้องมีสัญลักษณ์ของดรไมล์นะครับโทรไปที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาในชั่วโมงที่สองของ As Seen on Tarot ที วี กันต่อครับ
हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव।
ข่าวดีสำหรับแฟนคลับรายการของดรไมล์วันนี้เราให้ท่านผู้ชม